ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel ครับ MCU Update ในคลิปนี้ครับ เราจะมาพูดถึงรายละเอียดหลังจากเรื่องราวของ Ant-Man and the Wasp Quantumania นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพล็อตเรื่องตอนจบแบบเดิม หรือแม้แต่ฉากของตัวแปรของ Kang the Conqueror ในฉากเครดิตแรกด้วยครับ ซึ่งต้องเน้นย้ำเลยนะครับว่าเรื่องราวของข่าวนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ยังไม่ได้ชม Ant-Man and the Wasp Quantumania เพราะว่าจะมีการพูดถึงรายละเอียดเรื่องราวบางส่วนในหนังเรื่องนี้ นอกจากนี้ครับก็จะมีข่าวเกี่ยวกับตัวละครใหม่ที่มาปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Thunderbolts หนังปิดเฟสที่ ห้า ด้วยนะครับ รวมถึงข่าวอื่นๆ อีกมากมายในคลิปนี้นะครับ ซึ่งก่อนจะไปชมรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้เนี่ยอัคราก็มีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำ ซึ่งใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix เนี่ยและอยากดูแบบพรีเมียม อัคราแนะนำ Netflix Premium จากทีมงานของ เอ็น เอฟ Theater ซึ่งก็สามารถสมัครได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดครับ โดยเฉพาะซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดีแอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหารกับเพื่อนอีกแล้ว พิเศษเลยตอนนี้สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง Akara Channel นะครับลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง เอ็น เอฟ Theater นะครับ มาที่ข่าวแรกครับ หลายคนคงว้าวและก็ตื่นเต้นกับฉาก End Credit สอง ตัวที่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Ant-Man and the Wasp Quantumania นะครับ ซึ่งอัคราก็ได้มีการวิเคราะห์และก็อธิบายรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมอยู่ในคลิปที่เกี่ยวข้องกับ End Credit สอง ตัวนี้ ซึ่งแน่นอนว่าฉาก End Credit ตัวแรกเนี่ยเราจะเห็น Council of Kang ปรากฏออกมาเต็ม stadium รวมถึงตัวแปรของ Kang หลักๆ ที่หลายคนทราบดีไม่ว่าจะเป็น Immortus Ramatus และก็ Scarlet Centurion ซึ่งเราก็จะเห็น Kang ตัวหนึ่งเนี่ยที่มีลักษณะคล้ายๆสัตว์เลื้อยคลานผิวหนังเป็นเกล็ดนะฮะ ซึ่งทางทีมงานก็ได้มีการเปิดเผยรูปลักษณ์ของตัวแปร Kang ตัวนั้นอย่างชัดเจน ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ทำผิวหนังเทียมประกอบสวมขึ้นไป และก็ได้ใช้ ซี จี ไอ แต่งนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ แน่นอนว่าก็จะออกมาตามที่เราเห็นในหนัง รายละเอียดของใบหน้าของเขาเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นรอยแผลเป็นพาดอยู่ รวมถึงผิวหนังของกิ้งก่า Kang ตัวนี้ก็เป็นสีผิวสีฟ้า ซึ่งเราต้องมาดูกันต่อไปครับว่าตัวแปรของ Kang ในรูปแบบกิ้งก่านี้นะครับจะมีบทบาทในอนาคตหรือไม่ ไม่แน่เนี่ยอาจจะปรากฏอยู่ในโลกิซีซั่นที่ สอง ที่เราได้เห็นวิกเตอร์ไทม์ลี่ปรากฏอยู่ใน end credit ตัวที่ สอง พร้อมกับโลกิและก็โมเบียสด้วยนั่นเองครับ มาที่ข่าวต่อมายังคงเป็นเรื่องราวของ Ant-Man and the Wasp Quantumania นะครับ ซึ่งฉากในตอนจบที่เราเห็นในหนังเนี่ยคือฉากที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ก่อนที่จะมีการ reshoot ถ่ายใหม่ทั้งหมดในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งฉากเดิมนั้นเนี่ยตอนสุดท้าย Kang ต้องหลุดออกมาจากมิติควอนตัมได้ และสกอตกับโฮปนั้นถูกกักขังอยู่ในมิตินี้แทนครับ ซึ่งนั่นเป็นพล็อตเรื่องเดิมที่ถูกหลุดออกมาทางออนไลน์นะครับ ก็ถือว่าทาง Marvel Studio นั้นมีการแก้เกม แล้วก็ทำให้พล็อตเรื่องเป็นไปในแบบที่เราได้เห็นในหนัง ซึ่งก็เป็นฉากที่ Kang เนี่ยกำลังทำร้ายสกอตและโฮปก็เข้ามาช่วย จากนั้นเนี่ย Kang ก็หลบหนีไปได้ ก็เลยทำให้สกอตกับโฮปนั้นติดอยู่ในมิติควอนตัมแทนครับ ซึ่งอัครคิดว่าอาจเป็นเพราะพล็อตเรื่องที่หลุดออกมาหรือเปล่า จึงทำให้ทาง Marvel Studio มีการปรับเปลี่ยนตามที่เราเห็นในหนังนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยสกอตรอดพ้นออกมาแล้ว อาจจะต้องเจออะไรต่อไปในอนาคต หรือตัวละครของสกอตรวมถึงครอบครัวของแฮงค์พิมไม่ว่าจะเป็นเจเน็ตแวนได Hope Van Dyne รวมถึงแคสซี่เองเนี่ยตัวละครทุกตัวในขณะนี้ก็ยังสามารถไปต่อในจักรวาล MCU ในเฟสนี้และก็เฟสหน้าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครทุกตัวได้รับการดิวต่อไป พูดง่ายๆก็คือเรื่องราวของตัวละครทั้งหมดในหนังเรื่องนี้ ยกเว้นเดเรนครอสหรือโมด็อกส์เนี่ยพวกเขายังมีทางที่ต้องเดินของแต่ละคนต่อไปนั่นเองครับ ข่าวต่อมาครับเป็นข่าวของนักแสดง Steven Yeun แน่นอนว่าข่าวได้มีการเปิดเผยว่าเขาจะมารับบทสำคัญในหนังปิดเฟสที่ ห้า อย่าง Thunderbolts ที่ทาง Marvel Studios นั้นได้มีการประกาศเอาไว้ที่งาน ดี ทเวนตี้ทรี นะครับว่าทีม Thunderbolts มีใครบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเจเลนาเบอร์วาตัวละครบักกี้หรือ Winter Soldier Red Guardian นะครับเจวาวาเลนติน่าจอห์นวอลเกอร์หรือ ยู เอส Agent Taskmaster ครับรวมถึงตามที่ประกาศในตอนแรกอย่าง Ghost เองเนี่ยซึ่งก็ได้มีการประกาศในภายหลังว่าตัวละคร Ghost อาจจะถูกลดบทบาทลงในหนังเรื่องนี้ และไปให้บทเด่นใหม่ในหนังเรื่องหน้าด้วยนะครับก็ถือได้ว่าโปรเจกต์ Thunderbolts หรือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่หลายคนตั้งตารอ ซึ่งกำหนดการในการฉายในโรงภาพยนตร์ของหนังเรื่องนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเราต้องมาดูกันต่อไปว่านักแสดงอย่าง Steven Yeun เนี่ยจะมารับบทสำคัญอะไรในหนังเรื่องนี้ อาจจะมาเป็นตัวร้าย หรือจะมาเป็นตัวละครใหม่สมทบ ที่น่าจะมีความสำคัญในอนาคตของ MCU แน่นอนครับ ซึ่งข่าวคราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่อง Thunderbolts อัครได้พูดไปหลายคลิปแล้วนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยอย่าลืมไปติดตาม playlist ในส่วนของ MCU Update ที่จะมีข่าวต่างๆในแต่ละวันของ MCU เนี่ยมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ครับยังมีภาพ concept art ของตัวละครที่น่ารักในหนังเรื่อง Shang-Chi ภาคแรกนะครับ นั่นก็คือเจ้า Morris ซึ่งตามที่หลายคนทราบดีว่าตัวละคร Morris นั้นเป็นตัวละครสัตว์ที่อยู่ในมิติต้าโหลในหนังเรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าตัวละครเทเวอร์สแลทเทอรี่เนี่ยสามารถพูดคุยกับตัวละคร Morris ได้ตามเรื่องราวที่เราได้เห็นในหนัง ระหว่างที่เขานั้นถูกคุมขังในฐานทัพของพ่อของ Shang-Chi นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเจ้า Morris เป็นสัตว์ในตำนานของจีนที่ไม่มีใบหน้านะฮะ ร่างกายของมันก็จะมีขนและก็มีปีก ซึ่งอัคราก็เคยพูดถึงรายละเอียดของสัตว์ในตำนานนี้ในคลิปก่อนหน้านั้นในช่องนี้แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจากภาพ concept art นั้นเนี่ยเราจะเห็นเวอร์ชั่นต่างๆของเจ้า Morris ที่ไม่ได้ถูกใช้ในหนังครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นผิวหนังมีความย่นเหมือนสัตว์ขนาดใหญ่ โดยเฉพาะช้าง หรือจะเป็นเวอร์ชั่นที่มี body แบบกำยำ รวมถึงเวอร์ชั่นที่เห็นเป็นลายคล้ายๆลายเสือด้วยนะครับ แล้วก็เวอร์ชั่นที่มีขนที่มีสีสันต่างๆ รวมถึงลักษณะของปีกที่แตกต่างกันออกไปด้วย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นตัวละคร Morris ในแบบที่เป็น concept art ทั้งหมดนี้นะครับ แต่ในหนังจริงๆเนี่ยเราได้เห็นความน่ารัก แล้วก็สามารถเป็นตัวดึงดูดความสนใจหนึ่งในหนังเรื่อง Shang-Chi ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ไม่แน่ครับ Shang-Chi ภาคที่สอง ที่ได้มีข่าวว่าจะถูกฉายก่อนที่เราจะได้พบกับ Avengers Secret War เนี่ยนะครับ เราอาจจะได้เห็นพวกมันกลับมา และอาจจะเป็นเวอร์ชั่นตามที่เราเห็นใน concept art พวกนี้ก็เป็นได้ครับ และข่าวสุดท้ายครับไม่ได้เกี่ยวกับหนังนะครับ เกี่ยวข้องกับสวนสนุกของดิสนีย์ที่ Disney California Adventure Park ได้มีการใช้แรงบันดาลใจจาก Rogers The Musical มาสร้างเป็นโรงละครที่เกี่ยวข้องกับ MCU ให้ผู้ไปเที่ยวสวนสนุกนั้นเนี่ยได้เข้าไปชมโรงละครแห่งนี้นะครับ ซึ่งทางดิสนีย์ก็ได้ปล่อยคลิปที่เราจะเห็น Peggy Carter นั้นถือโบรชัวร์ของ Rogers The Musical กำลังเดินเข้าไปที่โรงละครที่ชื่อว่า Hyperion ครับ แน่นอนว่าเรื่องราวของ Rogers The Musical ปรากฏครั้งแรกในซีรีส์ Hawkeye แล้วก็มาปรากฏอีกครั้งหนึ่งในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home รวมถึงซีรีส์ She-Hulk ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยู่แถวๆ Disney California Park เนี่ย ก็สามารถไปชมละครเวที Rogers The Musical ของจริงได้ที่นั่นนะครับ ซึ่งใครสนใจเนี่ยรอฟังอัปเดตจากดิสนีย์ครับว่าโรงละครนี้จะเปิดให้เข้าชมเมื่อไหร่ และเรื่องราวของ Rogers The Musical ของจริงนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือข่าวคราวอัปเดตล่าสุดที่มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาล MCU ของเรา ซึ่งก่อนจบคลิปนี้ไปก็อย่าลืมโปรโมชั่นดีๆที่อัคระมาแนะนำ ถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูกเนี่ย อย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ที่อัคระแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าใครมีประเด็นอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งจากสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนช่อง Akara Channel นะครับ ผู้สนับสนุนล่าสุดอย่างคุณธริยาจันทร์นะครับ คุณอัฟแฟนวามา คุณดีเจภูมิ Official คูณสอง และก็คุณอรชุนชมกลิ่น คุณเด็กกะปิ คุณครูไมคอนเผ่าพันธุ์อีเทอร์นอลนะครับ คุณอินดัดฟา คุณพิรนันท์ คุณรูไฟฟ์คุณก้ารบพิชิตพลาน คุณโจนักครินทร์ คุณชินจัง คุณอัตพลทอดับเบิลยู คุณดูรักแร้โอเค คุณชายันสองห้า ห้าสองศูนย์ คุณโชติกรทัพทิมลา คุณชานนท์ลิมาวรารัตน์ คุณป๋องแปง คุณดราก้อนทีเอช คุณฟรานเซสโกทอดเต๋า คุณมุมโซม คุณดรีมฟอเรนต์ คุณนัทอีทีครูแต้สอนกีตาร์ คุณณวันทรพระรางกูล คุณยังกำไมดีกิ คุณปุณทวีสิน คุณฟาดุลคาเด คุณไฟนอลซีซั่น และคุณปฏิพันธ์เกตพดุงครับ รวมถึงสมาชิกคนอื่นๆที่เคยสนับสนุนช่องของเราอีกด้วยนะครับ